สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ศาลากลางบ้าน บ้านดาวคะนองครับ มาเอาบุญเบิกบ้านครับพี่น้อง มาเอาบุญเบิกบ้านพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาถุงออกได้เป็นจังได๋ เออ ให้มันเห็นแน่ ซุมมันมีถุงโปกไว้แน่
ครูเฮ็ดหยังครู
เพิ่นว่าให้เอาถุงออกจากข้าวดำข้าวแดงค่ะ เป็นข้าวบูชาราหูค่ะ เพิ่นว่านะคะเนาะ
ทุกปีเพิ่นต้องเฮ็ดเนาะ บุญเบิกบ้านพี่น้อง
บุญเบิกบ้าน เดือน 3 ค่ะ เริ่มแต่ไม่ 3 ค่ำไปค่ะ เพิ่นว่าเด้อค่ะ
<laughs> โบราณเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับ อยู่ที่ดาวคะนองครับวันนี้ บุญเบิกบ้านพี่น้อง ชาวบ้านดาวคะนองร่วมกันเฮ็ดบุญเบิกบ้าน เพิ่นเฮ็ดทุกปีแล้วพี่น้อง
เฮ็ดทุกปีเด้อ
ครับ
บ้านใดก็เฮ็ดคือกัน
เพราะว่าภาคอีสานเพิ่นเฮ็ดทุกปี
ค่ะ บ้านใดก็ต้อง
นำเอาหินเอาหยังมาพี่น้อง มาร่วมกัน เพื่อเอาไปสักการะบูชานะครับ หรือเอาไปหว่านพี่น้อง หว่านนำบ้านนำเมืองให้อยู่ดีมีแฮงครับ เพิ่นพาเฮ็ดทุกปี เป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ภาคอีสานเฮ็ดทุกหมู่บ้านนะพี่น้อง เดือน 3 เป็นบุญเบิกบ้านพี่น้อง โอ้ คนมาหลายเนาะ บ้านดาวคะนองหลายเนาะครูเนาะ
หลายค่ะ มาเกือบทุกหลังคาเรือนนะคะ แทบจะทุกหลังคาเลยล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าผู้ใดผู้ใดก็อยากเฮ็ดเด้อค่ะ เป็นการจังใดล่ะ เพิ่นว่าสะเดาะเคราะห์
เออ สะเดาะเคราะห์แล้วก็เพื่อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ค่ะ
ในหมู่บ้านในชุมชนเฮา ครับ นี่คืออาจารย์เพิ่นพี่น้อง
นำมา
ครูพี่เลี้ยงเด็กบ้านดาวคะนองนะพี่น้อง เพิ่นก็พา
เพิ่นสิเฮ็ด ที่สำคัญเพิ่นจะเฮ็ดธงแบบซี้เด้อค่ะ ใส่ข้าวดำ ข้าวดำจากงาดำ ข้าวเหลืองจากไข่แดง
ครับ
แล้วก็ข้าวแดงจากน้ำแดงนะคะ สิเฮ็ดใส่ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ครับ เป็นเด็กเสิร์ฟบ่มื้อนี้
ครับ บริการน้ำดื่มครับผม
ฟ้ามงคลพี่น้อง ฟ้ามงคลคนสูง
บริการน้ำดื่มพี่น้องเฮา
เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในงานกับบุญเบิกบ้านของชาวบ้านดาวคะนองพี่น้อง ครับทุกปีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องบุญเบิกบ้าน โอ้คนมาหลายพี่น้องมื้อนี้ ครับเดี๋ยวพาไปชมเมืองอาหาร โอ้เจก็มาตัวนี้ ครับ เจสำราญพี่น้อง ใส่สุดสวยแต่ละมื้อนี้แหม
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นบุญเบิกบ้านของชาวบ้านดาวคะนองพี่น้อง ครับทุกปีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพื่อ สะเลาะเคราะห์ของหมู่บ้าน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง คาดว่า ทุกปีเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องเพิ่นต้องเฮ็ดทุกปี คือบุญเบิกบ้านของชาวบ้านดาวคะนองเฮานี่แหละครับ ภาคอีสานเพิ่นเฮ็ดทุกปีพี่น้องงานนี้
บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องเอาบุญเบิกบ้านหรือว่าบุญกลางบ้านให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับ เนื่องด้วยการทำบุญมีหลายอย่างหลายชนิด เช่นเอาบุญผะเหวดบุญบวชนาคบุญกฐินบุญผ้าป่าฉลองพระพุทธรูปเป็นต้น ผู้ไม่เข้าใจย่อมนึกไปว่า <coughs> บุญอะไรมากมายก่ายกองแต่ละอย่างมีวิธีต่างกันอย่างไร มีเหตุผลอย่างไรจึงบัญญัติ ให้มีคุณอย่างนั้นขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสปรารภวัตถุบุคคล ใดบ้าง อาจจะมีผู้สงสัยขึ้นมาก็เป็นได้ตัวอย่างเช่น เอาบุญเบิกบ้านที่ท่านทั้งหลายทำ อยู่เดียวนี้ ถึงฤดูปีใหม่ถึงฤดูปีผู้เฒ่าผู้แก่ทายกทายิกาก็กล่าวร้องลูกหลานว่า วันนั้นเดือนนั้น ขึ้นแรมเท่านั้นจะเอาบุญเบิกบ้านบุญกลางบ้านการทำบุญมีอยู่สอง หนึ่งความหวังความสุขในข้างหน้า หาเสบียงสำหรับตัวสองหวังทิฏฐธรรมที่กับผลในปัจจุบันจึงได้บำเพ็ญบุญกลางบ้านหรือว่าบุญเบิกบ้านขึ้น อาศัยเหตุในอดีตที่ล่วง
ธรรมเทสนังยาจามะวิปติปติงปฏิตานังจริตสามะ
เนนะโสมาวิธินานิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงสาสาภิโรปิตมนังอภิอัญญภูตังปัญญาปฏิปัจจริโต นังนันทิวัฒโนเอวะตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเยสิเสปดาวิโภคะเลอภิเส
หวัดดีนะหวัดดีนะ
สัพพพุทธานังอาภาปัสโตปโมทาติสุนัข
หวัดดีนะติล่ะ หมูปิ้ง หมูปิ้งมาใส่บาตรพี่น้อง
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุเยตังธรรมจาริสุปรากินังกายกรรมังวาจากรรมังปรากินังปรากินังมโนกัมมังปณิติเตปรากินาปรากินานิกัตวานาลวันดาเท ปารากิเน ภูมิมันจาติสังราชาราตาลัโคปัสสะสติคันธปานังอธิติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะ วานังนันจาติสังราชาวิ โอปัสสะสตินา อธิปติมหาราชายาสัสสิโสพุทธปิตัสสะวะหะโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโต มันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะ มานังปฏิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสพุทธปิตัสสะวะหะโวอินทนามามหา อิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง สามิติงวานังอุตาลัญจาติสังราชาภูเวโรตัปปะสาสติยะคานังอธิปติมหาราชสัสสิโสพุทธปิตัสสะวะหะโวอินทนามามหาปาลาอิทิมันโตสุติมันโตวัน ยาสัสสิโนโม
ไปฟังลำกับบ่ส่วนเนาะม่วนบ่หมอลำนั่น
กามุงภิกขุนังสามิ วนัง ภวตุสัพพมังคลัง
คณะใดมื้อแดง
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทา สีภวันตุเต
ขอทางนี้เด้อขอทางนี้เด้อ
สัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตา
คนหลายพี่น้อง
มานุภาเวนะสทา สีภวันตุเตภวตุ
คาดว่ามาเบิดบ้านพี่น้องมื้อนี้
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ วันตุเต
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์ครับ ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งครับของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ดาวคะนองเฮาถือว่าบุญเบิกบ้านถือว่าเป็นบุญอีกมื้อหนึ่ง ที่บรรพบุรุษเฮามาเพิ่นร่วมกันกระทำมาหลายชั่วอายุคนครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ตลอดปีและตลอดไปครับ ครับอีกเรื่องครับคือผมสิแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบครับ คือมันเป็นของสิทธิ์ของ พ่อแม่พี่น้องเองครับคือ ตามที่ท่านได้แจ้งมาครับคือ พ่อแม่พี่น้องที่เกิดปี07ครับ คือเกิดปี07ตอนเดือนกันยาครับวันที่2กันยาขอให้พ่อแม่พี่น้อง ไปขึ้นทะเบียน ไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับที่เทศบาลตำบลหัวนา ท่านที่เกิด07ครับก่อนเดือนกันยาวันที่2กันยา สำหรับหลักฐานครับพ่อแม่พี่น้องที่นำไป นำไปคือบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อแม่พี่น้องและทะเบียนบ้านของพ่อแม่พี่น้อง และสมุดบัญชีครับ
คนหลายพี่น้อง
สมุดบัญชีเงินฝาก
หลายคัก
ของธกส.หรือออมสิน
รวมแรงรวมใจของชาวบ้านดาวคะนองมาหลายพี่น้องมื้อนี้
ขอ แจ้ง พ่อแม่พี่น้องได้ทราบครับพ่อแม่พี่น้องมีลูกหลานก็ขอให้แจ้ง
เป็นบุญเบิกบ้านครับ
บอกพี่บอกน้อง หรือพ่อแม่พี่น้องที่มีพี่น้องอยู่กรุงเทพ
ปีหนึ่งมื้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง
บ่สามารถสิมาขึ้นทะเบียนได้
เป็นบุญเดือนสาม
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นทะเบียนขึ้น ให้ขึ้นทะเบียนแทนครับผู้น่าเชื่อถือ ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย
แล้วก็ อาหารเยอะแยะ อย่าเฮ็ดน้ำลายเคยใส่ถ้วยวันนี้
ก็ย่านบาปกันเนาะ
โอ้หลายเนาะ อาหารเยอะแยะพี่น้องมื้อนี้ ปีละเทื่อครับ อาหารเยอะแยะ ยกบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ของหวานก็บ่ของหวานพี่น้องเยอะแยะโอ้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมักของหวานพี่น้อง
หรือหยาดน้ำบ่
โอ้จากน้ำเพิ่นเด้อ
ฉันก็เลยเนาะฟูเนาะจะหยาดน้ำเนาะ
ยังแอมไม่ถือเบิดเด้อ